ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
พี่ชายของเสี่ยเต้ย มีรายงานการจากไปของเสี่ยเต้ยอดีตสามีเจ๊อ๋อสาวใหญ่ดวงเฮงถูกหวย 90 ล้านทางเฟซบุ๊กสมภาสสุรัญญกุลได้ออกมาโพสต์ข้อความขอรับบริจาคเลือดด่วนให้เสี่ยเต้ยโดยระบุว่าขอรับบริจาคเลือดด่วนครับเพื่อนๆที่รักเต้ยคนไข้อาการหนักต้องการเลือดด่วนทุกกรุ๊ปเลือดครับเพราะใช้ผ่าตัดด่วนขอบคุณครับที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรครับตึกศัลยกรรมชายนายสนองสุรัญญกุลอายุ 50 ปีพี่ชายของเสี่ยเต้ยร้องไห้น้ำตาคลอเปิดเผยว่าน้องชายตนมีความเครียดสะสมมาตั้งแต่เลิกกับเจ๊อ๋อเนื่องจากน้องชายรักเจ๊อ๋อและลูกสาวบุญธรรมวัย 4 ขวบมากซึ่งลูกอยู่กับเจ๊อ๋อน้องชายมักจะพูดเป็นลางคล้ายกับว่ารู้ว่าตัวเองจะต้องจากไปหากผมเป็นอะไรไปขอให้พี่ไปที่ธนาคารในตัวเมืองและเปิดเซฟดูพินัยกรรมไม่ต้องห่วงผมทำไว้หมดแล้วจะไม่ปล่อยให้ครอบครัวลำบากซึ่งตนก็ไม่เคยถามว่าพินัยกรรมมีอะไรบ้างและแบ่งให้ใครบ้างเพราะตนไม่อยากให้น้องชายคิดมากโดยเท่าที่ตนทราบว่าเงินขนาดนี้เหลืออยู่2บัญชีบัญชีแรก10ล้านบาทบัญชีที่2มีเงินหลักแสนทั้งนี้ในประเด็นเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในงานศพตนไม่สามารถนำเอาบัตร ATM ของน้องชายไปกดเงินมาได้เท่านั้นเท่าที่ตนทราบคาดว่าจะเป็นหลักของธนาคารที่ไม่อนุญาตให้กดเงินหลังจากที่เจ้าของบัตรเสียชีวิตตนคงรอให้งานศพผ่านพ้นไปก่อนจึงค่อยเข้าไปคุยกับธนาคารเกี่ยวกับพินัยกรรมการจัดงานศพให้น้องชายในครั้งนี้ตนขอขอบคุณเพื่อนๆของน้องชายที่ช่วยระดมเงินคนละไม้คนละมือร่วมกับครอบครัวใครมีมากช่วยมากใครมีน้อยช่วยน้อยจนทำให้ครอบครัวสามารถจัดงานศพให้กับเสี่ยเต้ยได้ ส่วนคำถามว่าเงิน 50 ล้านบาทที่น้องชายได้มานั้นนำไปใช้อะไรบ้างตนทราบเพียงว่าทำศัลยกรรม 300,000 บาทใช้ต่อเติมบ้านให้ครอบครัวดื่มกินเที่ยวทั้งนี้ตนเสียใจและสงสารน้องชายที่ต้องจากไปด้วยสาเหตุติดเชื้อในกระแสเลือดคาดว่าจะติดเชื้อมาจากคืนในวันที่ 17 พฤศจิกายนน้องชายตนได้ใช้ไม้แหลมจิ้มตาปลาที่ฝ่าเท้าจากนั้นวันที่ 18 พฤศจิกายนก็ได้วิ่งและมาทาหม่องจนเท้าบวมติดเชื้อ